สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำการทดลอง Micro Servo Tower Pro SG เก้าสิบ นะครับผม อ่า เรามาดูการต่อกันนะครับ Micro Servo จะมี สาม สายนะครับ โดยจะมีน้ำตาล แดง แล้วก็ส้มนะครับผม โดยน้ำตาลเราจะต่อไว้กับ อ่า ground นะครับ จี เอ็น ดี แล้วก็แดงเราจะต่อไว้ที่ power ห้าโวลต์นะครับ แล้วก็สีส้มเราจะต่อไว้ที่ พี ดับเบิลยู เอ็ม อ่า เลขเก้านะครับ ต่อไปเราจะมาเขียนโค้ดในโน้ตบุ๊กเรานะครับผม อันนี้คือผมทำการเขียนโค้ดแล้ววางเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาทำการเช็คก่อนนะครับ ว่าถูกหรือเปล่า โอเคครับ อันนี้คือโค้ดเขียนถูกต้องแล้วครับ ทีนี้เราจะมาทำการเสียบ Arduino นะครับผม แล้วก็ทำการส่งเข้า Arduino นะครับ อ่า โอเคนะครับ นี่คือการอัปโหลดเข้า Arduino สำเร็จแล้วนะครับ จะเป็นการหมุนแบบนี้นะครับ จะมี ศูนย์ เก้าสิบ องศา แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ